รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบปอกับแม่น้องตาลทางช่องลูกตาลฟาร์มอีกเช่นเคยนะคะ สื่อสร้างสรรค์สื่อสร้างอาชีพค่ะมื้อนี้แม่น้องตาลสิพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมงัวของคุณตาสมศักดิ์เนาะคุณตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณตาสื่อบ้านอยู่ไสคะนี่ บอกท่านผู้ชมแน่
บ้านอยู่ไอ้ วัดโคกหมู่3
หมู่3เนาะ อำเภอปักธงชัย
บ้านเลขที่30
ค่ะโคราชเนาะโอ้คุณตาเลี้ยงงัวจักโตคะนี่
มีอยู่ 11 โตบ่
11 12 โตแม่น้องตาลเห็นงัวคุณตานี่อ้วนทุกโตเลย แล้วก็เห็นสิ่งหนึ่งที่เห็น ที่แม่น้องตาลเห็นก็คือ มันแนวใดคะนี่ให้งัวกินอยู่นี่ค่ะ คุณตาเว้าดังๆจักหน่อยนะคะ
ยอดอ้อยยอดอ้อย
ยอดอ้อย ยอดอ้อยนี่ไปเอามาจากไสคะนี่
ออกมาจากอัน ไร่เขาเนี่ยแหละหมูเลยเขาตัดก็ไปหา
เก็บมาให้กินเลย
มา เก็บมา
ตาไม่ได้ให้อาหารเสริมยังเลยบอกค่ะนี่
ไม่ได้เสริมหรอก
บ่ได้เสริมเลยตาว่านี่คือยอดอ้อยนะแล้วก็ไปเก็บมาแห้งๆ โอ้คุณตางัวคุณตาอ้วนดีขนาดนี้เป็นเพราะยอดอ้อยหรือเปล่าคะนี่ ตาก็คิดว่าจังซั่นล่ะค่ะ <laughs> ไปเก็บมาทุกมื้อเลยแม่นบ่ค่ะ
ทุกมื้อยามเช้า
โอ้มีแต่อ้วนๆเลย คือหน้าแล้งนี่กินยอดอ้อยอย่างเดียวเลยแม่นบ่ค่ะ
กินยอดอ้อยอย่างเดียวกันเบิดเองยอดอ้อยก็ไปซื้อฟางเขามาให้มันกิน
อ๋อก็มีฟางบ้างประเภทเปลือกข้าวโพดนี่ได้กินบ่คะ
ข้าวโพดจะ ได้กินด้วย
แต่ว่าก็บ่สู้อ้อยแม่นบ่
นั่นแหละ
คือยอดอ้อยเขาก็สิ มีความหวานเนาะคุณตาคิดว่ามันมีอีหยังคะทำให้เห็นงัวอ้วนขนาดนี้คุณตาถึงได้ไปเอามาให้งัวกินนี่
เห็นมันกินดีเห็นมัน
เห็นมันกินดี <laughs> อ้วนทุกโตเลยค่ะงัวคุณตานี่
มันอ้วน ปีที่แล้วมันก็ ปีที่แล้วมันก็บ่ยุบมันอ้วนนี่สิล่ะไม่ได้มาเห็นก็สะอ่อน
อ้วนบ่ยุบเลยค่ะบ่ว่าสิแม่ลูกอ่อนบ่ว่าสิงัวน้อยงัวใหญ่อันนี้พ่อพันธุ์บ่คะนี่
นั่นแหละ นั่นแหละ พอพัน
โอ้โหเปลือกอ้อยนี่ได้ซื้อเขาบ่คะ
เราจะซื้อแล้วก็ให้พี่ขอเขา
เขาให้เลยแม่นบ่ค่ะ
ให้เลยเลย
โอ้ยเขาขอบคุณอีกเนาะไปเก็บออกมาให้เขา
นั่นแหละ ก็จุดมันก็กินเนี่ย
<laughs> อ้อย
อ้อยอันที่เขาเผา
อ๋ออ้อยเขาเผาก็กินบ่ค่ะ
กิน
หลายบ่ค่ะอ้อยในพื้นที่แถวนี้
หลายอยู่
โอ้ดูค่ะเบิงเบิงเบิงกิน โอ้โห เอาคุณตาผ้าแม่น้องตาลยางไปทางพุ่นเนี่ยค่ะอู้เดี๋ยวเบิงงัวคุณตาคุณตาก็สิปล่อยสายไฟไว้เนาะ เดี๋ยวแม่น้องตาลจะยางมาคุณตาเบิงงัวก่อนนะคะนี่แหละค่ะคุณตาเพิ่นกะ ไปตัดยอดอ้อยมา ทุกมื้อยามมื้อเช้าตาก็สิไปตัดมา บ่มีโตจอยจักโตเลยค่ะ นี่แหละค่ะแม่น้องตาลก็เลยอยากนำมาฝากท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าพื้นที่ใดที่มันมีอ้อยนะคะเพราะว่าบางพื้นที่ก็สิปลูกอ้อยหลายตาเราก็สิไปเก็บยอดที่เขาตัดออก เก็บมาให้งัวนะคะ มื้อนึงกินหมดหลายปานใดตา
หลายแล้วเอามานี่
โอ้ นี่ค่ะนี่ที่ตาเราไปเก็บมา
ว่าจะไถมานี่มัดมานี่
ใส่รถไถมาเลยแม่นบ่ค่ะ
ประมาณจัก20 มัดนี่แหละ
ประมาณ20มัดอันนี้กินได้จักมื้อนี่
กินเมื่อนึง
กินมื้อนึง ก็เป็นยอดอ้อยที่เขาตัดออกนะคะก็แห้งๆบ้างก็บ่ทันแห้งบ้างแต่มันก็สิมีไอ้ส่วนลำอ้อยติดเนาะบางอันเนาะตาเนาะ ตาก็สิขับรถไถไปเอามาเลยนะคะ
เอารถไถมาเลย
คุณตานี่โอ้โหนี่แม่นบ่ค่ะ
เออ
อ๋อนี่คือมันก็หวานแน่นอนอยู่แล้วล่ะเนาะ
นี่ มันกินเนี่ยนี่มันกินเนี่ยมันหวาน
แล้วหน้าฝนเนี่ยเฮ็ดจั่งใดคะ
หน้าฝนก็ไปเลี้ยงข้างใน
อ๋อคุณตามีที่หลายก็เลยเอาไปเลี้ยงทางในเนาะ
นั่นแหละ นี่ที่อยู่
อืม
เป็นไว้ให้อยู่ที่
จ้ะโอ้โห
ไปบนสุดของ
คือนี่ก็คือคุณตาใส่ ผลผลิตที่มันเหลือจากการเกษตรในพื้นที่เนาะให้เป็นประโยชน์เนาะคุณตาเนาะ
นั่นแหละ
เอามาให้งัวกินไปเอา ป่าอ้อยใดเขาเจ้าก็บ่หวานบ่ค่ะ
บ่ว่าดอก ตรงนี้ก็ตัดก็ไปเอาเขาแต่มันมีใบ้
<laughs> โอ ตานี่ประเภทหัวอาหารนี่บ่ต้องเสริมเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่เสริม
โอ้ตานี่เลี้ยงงัวมาโดนนี่ก็สิมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแหน่อยู่ละวะคะบอก FC แม่น้องตาลได้บ่ค่ะในการเลี้ยงงัวนี่คุณตามีเคล็ดลับหยังแหน่
บ่มีเคล็ดลับดอกก็เลี้ยงตามธรรมชาตินั่นแหละ
<laughs> เลี้ยงธรรมชาติแม่นบ่ค่ะ
นั่นแหละ
ฉีดวัคซีนฉีดหยังบ่
ฉีดอยู่
อ๋อวัคซีนก็ธรรมดาเนาะ
นั่นแหละ
แต่ว่าอาหารนี่ต้องให้อิ่มแม่นบ่ค่ะ
ไอ้อิ่ม
ให้อิ่ม
อิ่มบ่ได้แล้วมันเห็นรถอันนี้ มามันก็จำได้แท้ๆง่วงมันนี่
อ๋องัวเขาหูเนาะ
มอไซค์มีรถกระบะมาจังซี่
อ่ะ
ห้องเจ้าของก็เจ้าของอ่ะ
อืม
ตาครับมาน่ะมันจำได้มอไซค์กันไม่บ้านครับมาก็ ย้ายครับมาก็ห้อง
จำได้ โอ
ใส่บ่อบอนน่ะ
้ เห็นรถจำได้ตายังแข็งแรงอยู่เลยโทษนะคะคุณตาอายุเท่าใดคะ
65
65ยังเลี้ยงงัวได้อยู่เนาะ <laughs> เออเนาะ ปล่อยไฟใส่แล้วก็ปล่อยเลยแม่นบ่ค่ะ
นั่นแหละก็ไปเฝ้าเอาโยมกระท่อมไว้ทั้งใน
โอ้ มาค่ะคุณตามาเบิ่งงัวอ้วนๆของคุณตาแม่น้องตาลเห็นแม่น้องตาลก็โอ้
ถ้าไอ้ ฟางมากก็เอาน้ำตาลมาให้มันกิน
โห ฟางมากก็เอากากน้ำตาลมาให้กินแม่นบ่ค่ะ
นั่นแหละผสมกับฟาง
อ๋ออันนั้นก็กินอันนั้นก็เสริมนิดหน่อย
กับเบิด เติมนิดหน่อย
โอ
หัวอาหาร้ไว้กินหัวอาหาร
หัวอาหารบ่ได้กินเลยแต่ว่ากินยอดอ้อยแบบนี้ทุกมื้อเลยแม่นบ่ค่ะช่วงหน้าไอ้เก็บเกี่ยวอ้อยนี่
ทุกมื้อ นั่นแหละเกี่ยวไว้
เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะกินบ่มีโตจอยเลยค่ะ นี่แหละค่ะ พื้นที่เขตใดที่มีป่าอ้อยนะคะก็แม่น้องตาลก็อยากให้นำตัวอย่างจากคุณตานี่นะคะไปเก็บมาให้งัวกินเด้อค่ะ เพราะว่าแม่น้องตาลเชื่อว่าพื้นที่แถวภาคอีสานเฮานี่ส่วนมากก็สิปลูกอ้อยเนาะตาก็คือเอาสิ่งที่เหลือ จากอ้อยนี่แหละค่ะยอดอ้อยนี่เพราะว่าถ้าเฮาบ่เก็บมาเขาก็เผาถิ่มแม่นบ่ตา
เราสิ
เขาเผาทิ้งอยู่แล้ว นี่แหละค่ะคุณตาก็นำมาใส่ให้เกิดประโยชน์โดยการที่เอาให้งัวกินนะคะ อ้วนทุกโตเลยค่ะบ่ว่าสิโตน้อยโตใหญ่บ่ว่าสิแม่ลูกอ่อน หรือว่าแบบใดถ้าเป็นงัวคุณตานี่อ้วนงามอีหลีค่ะ คุณตาบอกว่าปีนี้ก็จำหน่ายออกไปแล้วแม่นบ่ค่ะ
นาย ไปแล้ว
โอ้เบิดรุ่นแล้ว
เออนี่เป็น <laughs> รุ่นนี้ซะแล้ว
โอ้อันตัวผู้นี่คือตาฮักแต่อายุเท่าใดน้อนี่
นอนได้น้องเลยตัวนี้
บ่ทันได้น้อง
เออ
แม่เขาท้องยัง
ท้องแล้วมั้ง
น่าจะท้องแล้วเนาะ นี่แหละค่ะเดี๋ยวแม่น้องตาลพาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ซึ่งคุณตาก็อยู่บ้านของคุณตาก็อยู่ติดถนนนะคะ
บ้านอยู่ให้แหละ บ้านนี่อยู่ในหมู่บ้านใช่
อ๋อนี่เป็นบ้านสวนของคุณตานะคะ
บ้านไร่
นี่ค่ะโอ้กินดีขนาดเลยค่ะ กินอยู่เบิดมือตาบอกเอามาให้เป็นมือต่อมือ
นี่ตัวนี้
เขาก็สิยืนกินอยู่จังซี่ล่ะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ทางช่องลูกตาลฟาร์มก็ขอขอบคุณคุณตาสมศักดิ์หลายๆนะคะ
ครับ
ที่ให้ความรู้ ที่แม่น้องตาลจะเอาไปนำฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะ
ครับครับ
ท่านใดที่มีป่าอ้อยมียอดอ้อยเหลือๆไปเก็บมาจั่งซี้ก็มาให้งัวมันซึ่ง
มามัดไว้ให้งัวเลย
มาให้งัวกินมันอ้วนค่ะคุณตาบอกว่าคุณตาบ่ได้เสริมหยังเลยค่ะอ้วนเพราะว่ากินยอดอ้อยค่ะ
ไม่ได้กินอาหารเสริม
ค่ะบ่ได้กินอาหารเสริมเลยค่ะคุณตาสำหรับมื้อนี้แม่น้องตาลก็ขอบคุณอีกเทื่อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ